นายพนัทเทียนสิริหรือเม่นมหาชัยนำว่าวสายที่ทำขึ้นมาใหม่นะคะว่าวสายนี้มีความยาว1,150เมตรอะคะ่ะประกอบไปด้วยว่าวรูปปลากระเบนยาวตัวละ4เมตร222ตัว <c oughs> แสดงความจงรักภักดีและน้อมรนลึกในหลวงรัชการที่9นะคะ สำหรับว่าวสายทั้งหมดนี้นายพนัทบอกว่าเป็นว่าวสายที่ยาวที่สุดเท่าที่เคยทำมาใช้เวลาในการทำทั้งหมด7เดือนอค่ะซึ่งสีสันนั้นก็เป็นสีของธงชาติแล้วก็มีคำว่าทรงพระเจริญอยู่ด้านล่างสุดด้วยเขาเปิดใจถึงความยิ่งใหญ่ของว่าวสายที่เขาทำด้วยคือเขาตั้งใจทำว่าวชุดนี้มากนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นภาพนี้ปรากฏบนท้องฟ้าใจกลางเมืองมหาชัย เพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนใจคนสมุทรสาครทุกคนว่าทุกคนจงรักพักดีต่อในหลวงราชการที่9และความพักดีต่อสราบัญชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะฮะ